มองไปเหมือนฝนตกแต่ไม่ใช่นะคะ บนเขาสูง ดูยอดเขาข้างบน ภูเขาสวยมาก ของแท้ พาเลาะดูเขา นี่ เดี๋ยวเราก็ขึ้นข้างบนอีก ชแวบ
แบบเถื่อนๆ
ตอนนี้กำลังลงนะคะ เมื่อกี้ขึ้น
เถื่อนนะ
ตอนนี้กำลังลง
อันนี้เอาเอาเอา
กำลังจะเดินทางกลับไปที่อื่นแล้ว
กลับไปที่อื่นมาสันมา
<laughs> ไป
ไปไหน
ไปเรื่อยๆค่ะ
กลับไปที่อื่น
เดินทางไปต่อที่อื่น
ไปต่อที่อื่นจ้า
กำลังจะไปที่อื่นมาสันมา
กำลังจะไปต่อที่อื่นจ้า
กลับไปที่อื่น
ตรงนี้เรามากินแล้วนะคะ เราก็ไปต่อจ้า โอ้ยทางเด้อพี่น้องโชเฟอร์จะมันขับรถเก่งแห้งแห้ง
ให้เกียร์ต่ำ
โซเฟอร์มือเดียว
เด้อ เพื่อเปิดมือเดียวมือหนึ่งถือโทรศัพท์ถ่ายคลิป พี่น้องเออของแท้กูของกู
แห่
ของแท้พะนี่กิ่งอยู่ทั้งขางทั้ง
เจอของแท้
อุ้ยอันนั้นเขาก็ทำทำที่พักใช่
สาม
ตอนนี้กำลัง
ไหมน่ะ
ใช่
ลงนะคะ
เป็นโรงแรมเนาะ
แม่น
อืม
อู้น
โอ้โน่นโรงแรมนะคะโน่นกำลังสร้างนะคะ
กำลังสร้าง หาต้นกล้วยบ่อึดบ่อยากมีกล้วยด่างบ่มึง
กำลังสร้าง ตอนขึ้นก็
หามึงดู
โอ้ย
ว่าลำบากแล้วตอนลงลำบากกว่านะคะ
เพียบ เพียบอยู่ น้ำพริกคำแปงก็ขายเยอะเต็มเลยอยู่บ้านเพิ่น
ยอมรับว่าคนทำถนนนี่เขาเก่งมากเลยนะคะ
ดอกไม้
คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมา
คุณน่ะคนเคี้ยว
ถนนบ่เก่งสันทำบ้านเด้อ
เนาะ
อืม
เห็ดบ้านอยู่เทิง ดินภูเขาน่ะ โอ้
ตอนนี้กำลังลงนะคะ ลงจากเขา
ใช่เห็นมันเห็นภูเขา
แต่นี่ไง
งามๆดีๆเบิ่งกล่องพุ่น
นี่ไง
อันนี้ทรายไปใส่จะเขากับวินหัวนำคนเขาเบิ่ง
ชายนมเยอะ
ใส่นมเยอะๆ
คนเขาก็เบิ่งว่าแม่นหยังนี่ทายอีหยังข่อยเบิ่งพวกเขาก็บ่เห็นให้เบิ่งรถติ
ๆทายต้นบอกท่านบอกท่านแหง
อืม
แต่ก่อนกูบ่าทายต้นไม้แหงเลยมึง
ปักตันแห่ง
ตอนที่ว่ากวนบอกจอยว่าท่านหลักของต้นทาง
อยู่บนเขาสวยมากค่ะ
หน่วยอหย่าง
ไหน
เห็นไหมเต็มต้นนะใหญ่
ตอนนี้เรากำลังลงค่ะ
หน่วยอหย่าง
อืมไม่หยังวะ
อู้ยลิ้นจี่ออกลูกเต็มเลย
เอาบ่แม่นต้นลิ้นจี่คือคือจับ
บ่คือจังไข่ๆบักปางไหม
อ๋อ
อืม
เออบอกวางเวลาออกนี่
มะยมชิดเหรอ
บักปัง ส่วนมากเขาเก็บหน่วยหน่อยมันมาขายนำมาดอกฮะฮะ
มึงมึงมึง มึง จอดข้างหน้าหน่อยนึงเดี๋ยวกูยืนจักหน่อย
มะม่วงเหรอ
มึงเห็นไหมเนี่ย
ยืน
อุ้ยนี่ไงอะโวคาโด
ฮ่า อะโวคาโด พัน
เยอะมากเลยโอ้โห
นี่
ไอ้จ้ากูมองเป็นมะม่วง
ทำไมดกขนาดนี้อ่ะ
อันนี้แฮทพันแฮ้ทแฮท
โอ
ไม่ได้ใส่แว่นตามองเป็นมะม่วงจ้ะ
โหดกมากเลยนะคะ
โอหันพันแฮท
อุ้ยอันนี้ก็ดกโอ้โหแทบแทบกิ่ง
พันแฮท
มีกล้วยบอลลงไปตัดจะเครือขึ้นไปให้สั่งในห้อง
จะหักเลยนะคะเนี่ย ป๊าดคือเดอะคือหลายแห้งค่ะแต่
อ๋อมันเป็นแหล่งของเขาเนาะ โซนนี้เขาปลูกพวกอะโวคาโดผลไม้หมดนี่
โอ้ย อะโวคาโด
เขาปลูกกันอยู่แล้ว
อะโวคาโดป่ะพูดพูดไม่เคยถูกสักทีเด้อ ยายพูดไม่ถูกสักทีอะโวคาโด
อะโวคาโด เออ
อะโวคาโด
เปิดกระจกวิ่งแล้วนะ รับอากาศเย็นๆปิดแอร์ก่อน
ตอนไปทำไมมันนานนานตอนลงทำไมถึงถนนใหญ่เร็วจัง เนี่ย ตอนขึ้นไปนานมากเลย
บางทีเขาก็พาช้างมาเดินเนี่ยค่ะ
ลงมาเร็วมากเลย เอฟ ซี แป๊บเดียวถึงถนนใหญ่แล้ว
ฝนตกไหลมลพิษไปแล้ว สดชื่นมากเลยดูนะ
เป็นสบาย
ไม่ได้ไปใส่หรอกมันลบมันลบไปต้นไม้เดี๋ยวมันจะออกมา
นู่นข้างล่างนะคะ เอฟ ซี นู่น มีบ้านคนด้วย วิวสวยๆงามๆเด้อพี่น้อง โซเฟอร์บ่ต้องห่วงเด้อค่ะเก่งมาก ในหลืบในศอกในมุมกับขับได้บัด บนเขานะมีแต่แบบเขาหักศอก ไปแบบสบายๆโอ้นภูเขาพี่น้องเอ้ย สวยมาก
สะเบิงสีนต้นไม้ล่มบ่ ไปวงสายไฟมาแล้ว แป๊บเดียว
เขามีศาลาด้วยมีให้คนพักด้วย
อากาศดีแล้ว ไม่ได้ร้อนมาก
อันนี้ที่เราวิ่งน่ะมันเป็นทางเส้นเสมิมเนาะ เขาสะเมิม ที่เราวิ่งอยู่ แต่ก่อนมันจะมีสวนดอกกุหลาบด้วยนะ เอฟ ซี อยู่เสมิม
ผ่านมาแล้วก็ตรงข้ามกับช้างนั่นไง
อ๋ออ๋อตรงข้ามเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่มีหรอกมั้งมันไม่ใช่หน้ามัน
พายายสมอนแว้นมอไซค์มาเนาะ สามสิบกว่าโลอ่ะ
<laughs> นั่งมอไซค์มาสวนกุหลาบอะ
ไปกลับก็หกเจ็ดสิบ แว้นแว้นบนดอย
เว้นบนดอย
สายแว้นเนาะ
สบายสบายแต่ก่อนนะ
สายแว้น
บ่สบายสบายเหมือนก่อนมาแต่มาถึง
แต่ก่อนสบาย นั่งแว้นอย่างเดียวนุ่งกางเกงยีนโห
เอาซุมือนี้ก็เก่ากันนั่งอย่างเดียว
ตอนนี้นั่ง อันตอนนี้ใส่กางเกงยีนไม่ได้อึดอัดใจสขาด อ้วนหลาย ข้างล่างมีแต่ผลไม้นะ เอฟ ซี ให้ดูบรรยากาศถนนเขา เขาสะเมิม เชียงใหม่เจ้า